คุณผู้ชมคะวันนี้นับถอยหลังอีกหนึ่งสัปดาห์จะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่หลายคนรอค่ะรอปีใหม่อยากจะกลับบ้านไปพบปะกับครอบครัวแต่ว่าปีนี้ก็มาเจอโอมิครอนนะคะสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายวันนี้เนี่ยชวนคุยกันหน่อยว่าตลอดปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาคุณผู้ชมในฐานะพลเมืองคนหนึ่งเห็นปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นในสังคมกันบ้างลองมาดูไทม์ไลน์กันหน่อยผ่านการปักหมุดเข้ามา
ดีครับ
สี่พันเก้าร้อย หมุดในแอปพลิเคชัน C-site ซึ่งจริงๆเป็นแอปพลิเคชันที่มีก่อนหน้าที่เราจะมีรายการนี้นะคุณเล่าเราขยาย
ครับ
C-site เป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถเชื่อมโยงพื้นที่การสื่อสารกับไทย พี บี เอส นะคะ
ครับ สี่พันเก้าร้อย หมุดที่ว่าคุณผู้ชมครับอยู่ด้านหลังเราแล้วครับนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ร่วมสื่อสารมาในปีนี้ครับแบ่งออกเป็นหลายหมวดหมู่เลยครับทั้งหมวดหมู่พื้นที่การเรียนรู้ครับมีหมวดหมู่ภัยพิบัติชุมชนสู้โควิดวิถีชีวิตผลกระทบจากโครงการของภาครัฐครับผม
ค่ะคุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะเห็นภาพอะไรบ้างนะคะที่มันเตะตาคุณผู้ชมจากภาพด้านหลังเราสองคนนะคะและคุณผู้ชมมองว่าหนึ่งปีที่ผ่านมามีประเด็นอะไรที่มันไปแตะใจแล้วอยากจะเล่าให้เราฟังคุยกันเข้ามาได้ผ่านทาง Facebook Live ของไทย พี บี เอส นะคะเราย้อนไปต้นปีที่แล้วค่ะปีที่ผ่านมาเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
มกราคมนะคะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่เราเผชิญร่วมกันคุณผู้ชมดูภาพนี้นะคะในช่วงเดือนมกราคมค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครนะคะจำกันได้ไหมคะคือมีคลัสเตอร์ตลาดกลางกุ้งระบาดตั้งแต่ปลายปีหกสามอ่ะ
ครับ
ช่วงปลายปีหกสามมีการระบาดเชื่อมโยงมาจนถึงมกราคมปีนี้ ก็มีการรายงานภาพเข้ามานะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน C-site เฉพาะเรื่องนี้นะเจ็ดสิบหมุดในเดือนมกราคมคุณผู้ชมแล้วคนรายงานในเจ็ดสิบหมุดหลากหลายมากเลยค่ะมีทั้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิรักไทยแรงงานข้ามชาติที่นั่นนะคะแล้วก็มีอาสาสมัครแรงงานค่ะที่อยู่ในพื้นที่อาสาสมัครล่ามที่รายงานสถานการณ์การช่วยเหลือการตรวจคัดกรองแล้วก็ชุมชนสู้โควิด สิบเก้า ไม่จบไม่จบพอกุมภาพันธ์คุณผู้ชม สถานการณ์ที่ตลาดกลางกุ้งก็ถือว่าเริ่มเริ่มที่จะมีคนเข้าไปช่วยมากขึ้นกุมภาพันธ์มีเรื่องใหม่ที่แหลมออกมาแล้วถูกปักหมุดใน C-site ใช้คำนี้ถ้าจำกันได้ปีหกสามน้องๆอัดอั้นตันใจ
ครับ
เรียนออนไลน์กันโอ้โหตลอดทั้งปีไม่ได้เจอเพื่อนเลยเจอผ่านออนไลน์อย่างเดียวกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเราได้เห็นภาพนี้รายงานจากโรงเรียนขนาดเล็กแล้วก็โรงเรียนหลายๆแห่งทั้งในต่างจังหวัดและกรุงเทพนะคะภาพห้องเรียนออนไซต์ก็จำได้ไหมน้องๆเริ่มมาเจอกันครั้งแรก
ครับ ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
เนาะกุมภาพันธ์เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยแต่ว่าก็เป็นไปตามมาตรการ Social Distancing ได้เห็นภาพห้องเรียนตามใจอย่างภาพนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับส่วนช่วงเดือนเดือนมีนาคมครับทาง C-site เนี่ยคุณผู้ชมครับมีพลเมืองเนี่ยร่วมปักหมุดสื่อสารมาเยอะที่สุดครับเยอะแค่ไหนกว่า ห้า ร้อยเก้าสิบเก้า หมุดครับ ทั้งเรื่องการเสนอให้ทำ อี ไอ เอ ก่อนดำเนินการโครงการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นครับ นอกจากนั้นพี่แฟงครับยังมีเรื่องของของการดูแลตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ดูแลชุมชนเรื่องของไฟป่าแล้วก็ฝุ่นควันด้วยนะครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า
นี่
นะคะ ในช่วงมีนาคมมีการรายงานเข้ามาเยอะนะคะ เรื่องของการมีส่วนร่วมจากชุมชน